มาเดูพี่น้องเดื่อมากินเราปลาชวบอนดำกันเผ็ดแท้ได้เนี่ยเผ็ดจริงเผ็ดจังอืม้ม สบายดีทานถูกส้มทุกคนมื้อนี้มาพบกับส่องจากลืมฮา่ฮาฮา่ฮาฮ่าคือเกาพี่น้องโดนแห้งเลยนาะที่เฮาบ่ได้กินปลาแซลมอนตักแต่ส่วนทีถ่ถวโซโฟาเสียเรียนหนาะ่นมากินน้ำพองน้าพี่น้องเนาะแล้วก็ตักแต่หันมาเพิในใ่นได้ย้ายไปอยู่ลองง่าแล้วมามีหมู่กินมื้อนี้ก็เลยขอจัดแบบว่วบบบาเบาๆซอฟๆเนาะ10ตอน แบบประหยัดแล้วเอาขากับสิวตั้มกินนอเชีสเมนูที่มีซื้อว่าเหลาแซลมอนหรือว่าถ้าเอกเออเลาอะไรจะลาวกันขายกันเอาปลาแดกเอามักพริกแข่งแบบนี่กับพริกแบบจัดเต็มพี่น้องโคตรโหดเลยพี่น้องเำามากินน้ำกันเดี๋ยวมื้อนี้เ้าสิตั้มเริ่มตั้งแต่ตั้มหมักพริกก่อนเนาะ คนเ่าได้น้ำย่ำทีแปว่าเป็นตะแสบอิลี่ยนเลยด้เวลาของการเอปาปลาแซลมอนลงไปคุกเขาสักกันเนาะเดี๋ยว้าลงไปเลยอ่าลงไปเราจะคนให้น้องเขาเข้ากันนะคะท่านผู้ชมบอกได้เลยงานนี้มีไหลเนาะนทุกคนเลยน้ำลายแตกพี่น้อง มาเดินมาเดินมาเดินพี่น้องเดินมากินเราปลาชะมอนดำกันมันกะหน้าต้าคล่ายๆกันกับตัม้มอะวเน้ะพี่น้องนาะ แต่ว่าขาวผ่าอื่นเรากัดอิ่นน้ำเขามาบอกเรากันน้ำลายแตกเลยนี่อย่าก,กินเนาะเพราะว่าหอมห่วยหวยหวยหวยขึ้นมาอยู่เดียวนี่นะถ้าพากินเขากินหนามกันมากินนํำกันเด็อพี่น้องเดอ้อมามาเหลิมเลยเป็นแบบซอฟๆเดี๋ยวนี้ข้ออนุญาตใส่ซอมกับบวงเด็กพี่น้องเดอ้อเพื่อสุขาน้ำใหม่ที่ดีพี่น้องมาเดอ้อมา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 ,มา ปลาแซบคักลอืม ปลาบากมันมันเนาะแล้วก็ปลานี่นะเที่ยวนี้ได้ปลางงะแล้วก็ไม่ต้นเทียวตัวไปสื้อสองปีใหม่เน่ะปลาบอยากไม่เบอยากสดปันได็เที่ยวนี้ปลามันสดมันใหม่พี่น้องอื้มเจ๋งเป็นมันแสบกําลังเคยกินแซลมอนที่แสบแสบแบบนี้พี่น้องเอ้ยหมกพีแข็งซองขัวเอาหมกพิกที่สื้อนะแล้วก็มาขัวก่อนอืมเจ๋งแสบ หอมห่วยห่วยอืมปุ้ยเบิ่งแบบพี่น้องปลาปลาแซลมอนอมันมันเพราะว่าเกิดกับหนามปลาแดกมันกระซิ่งๆแหล่ๆจังสิและมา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 เด้อพี่น้องเด้ออือ มาได้กินรำกันเป็นหมูกันพี่น้อหืมักวัวผูช่วงนี้รัดูพัน แซ่บกินไปกินมากรู้สึกวา่าเริ่มเพชรบกพริกแห้งมันออกฤทธิ์พี่น้องบกพริกแห้งออกฤทธิ์ออกละปะ้าดอุย้ยมาเด้อมาเด้ออื้อ เจ้าหงษ์แซลจัดจัดจ e e ่าตัวนี้นะใช้ทุกอย่างแบบเต็มทีแล้วก็ปละแดดข้าวแซลายเจ้าถิ่นหนามันลอยมันจะแซะมักหน้าะสมเต็มทีแล้วก็น้ำตาลเจ้าหนึ่งจะใส่น้ำตาลปี๊บแทนเนาะจะบริใส่ น้ำตาลน้ำตาลพงน้ำตาลเม็ดเนาะอืมหรือว่าน้ำตาลทรายอืมคนหมักหน่าวมักหน่าวซองหน่อยพี่น้องมาเดินมาเด้อเห็นไลค์คลิปแล้วลคยคนตีเวลาะ่องกินบ่เอรนคลิปมีซ่องกระเอิ์เลยเด้อมาเด้อมาเดินมาเด้อ กินไปกินมาหนาแดงพี่น้องหนาแดงแบบแดงอีลีอีล้อเลยเอนตี้แดงแถบบริตัวปเป็นเพชรมาด้ยวยพี่น้องอืมมะพริกคั้วมหลายอีกเธอได้ก็เจอแต่ตอนมกพริกอืม ตัวผู้นี <S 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 ่แต่เมื่อกินตั้มกุ้งอืมมันเหลือซื้อมัดสามพันมัดแบบนี้ส่วนโตเนาะเสือหงษจะบมุนายแซลมอนแล้วโซผ่าฝันายแซลมอนพี่น้องกินกินโอ้แซ่บกินแซ่บกินได้ได้อันนี้คือคือยาซื้อแล้วเมื่อว่านี่ มีอบอปันสานะเนาะเพิ่นมายามกระเ็นหน้าทาโซฟาคือเทนปลาแซลมอนผักเสดายบ่มีปลาแซลมอนหมอเพิ่นมากวาสิเหลียงเพิ่นแต่ว่าเพิ่นเมื่อก่อนแล้วเพิ่นมากข้าวเดียววู้มาเด้อมาเด้ออู้วแล้ Mm Hãy -hmm. subscribe <coughs> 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 ห้ายคนกันคือสงสัยเนาะเป็นยังสองขึ้นมาหนังกินคนเดียวเพราะว่ามุ้ยพายกินปลาแซลมันดองเขาจะเบาบากเดี๋ยวจะพอหนองสายห้อมันบอกกินแล้วมันดิบโอ้เพโอ้ยนุ่ Mm. Mm. mà đây mà đây, mười oh. mười thẻ đây nè, mười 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 chăng, mười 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 หยามนาวผู้สาวค้าแตะเขาวะโ <c oughs> อ้เป็นแห่งเป็นแห่ง เจอริบเด็ดของมักพีแขงอีกเนาะพี่นอ้องเนาะเดี๋ยวสำหรับคลิปวัอนี้เะหองตองขอจบแต่เท่านี้เนาะปลาที่เหลือนี่สิลอ์เอาไปทอดสิเป็นตะกินหรือบอ่เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์กดแชร์เสะหองแม่บ๊ายบายขอบใจหลายๆ